ไอติม ส.ส.พรรคก้าวไกลประกาศจุดยืนชัดเจน หลังเพื่อไทยจะเข้ามาขอโทษ วันที่ เก้า สิงหาคม ที่รัฐสภา นายพริษฐ์ วัชรสินธุ ส.ส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยระบุว่าจะมีการพูดคุยกับพรรคก้าวไกล เพื่อขอโทษ และขอให้สมาชิกโหวตแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยว่าเป็นข้อมูลที่ตนเพิ่งทราบ ตนไม่ได้ทราบมาก่อน แต่ท่าทีและจุดยืนของพรรคก้าวไกล ต้องให้ผู้เจรจาที่มีข้อมูลครบถ้วนมาชี้แจง ส่วนในที่ประชุมพรรคเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ไม่ได้มีการพูดคุย ไม่มีการพูดคุยถึงการโหวตนายก เพียงแค่เป็นการประชุมระเบียบวาระที่เข้าสู่ที่ประชุมสภา รวมถึงหารือเรื่องกฎหมายเปลี่ยนประเทศทั้งสามชุดที่ได้ยื่นวันนี้เมื่อถามว่าส่วนตัวแล้วถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาขอโทษ ทางด้านนายพริษฐ์เองจะรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ นายพริษฐ์กล่าวว่าส่วนตัวตนไม่ได้แทรกแซง แต่จุดยืนของพรรคชัดเจนกว่าเมื่อถามว่าภายในพรรคได้มีการพูดคุยถึงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาที่ต้องลาออกหากพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน นายพริษฐ์กล่าวว่าเราอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปตรงนั้น จนคิดว่าเรื่องของข้อกฎหมายที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเราทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งต้องพูดคุยเมื่อถึงวันนั้นอีกทีอย่างไรก็ตามต้องรอดูท่าทีที่ชัดเจนว่ารัฐบาลใหม่เป็นรัฐบาลที่ประกอบไปด้วยพรรคอะไรบ้าง ซึ่งการดำรงตำแหน่งรองประธานสภาก็จะมีความชัดเจนตรงนั้น เมื่อถามว่าคิดอย่างไรที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ามีการสลายขั้วทั้งหมด นายพริษฐ์กล่าวว่าตนคิดว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลชัดเจนมาตลอดว่าผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาได้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของประชาชน ส่วนใหญ่ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจึงแปลงมาเป็นคะแนนสนับสนุน แปด พรรคการเมืองที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ฉะนั้นเราเชื่อว่าพันธมิตรจาก แปด พรรคเดิมเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ